การกล่าวลา
Saying goodbye.
เมื่อต้องจากลาคู่สนทนา นอกจากคำว่า goodbye ที่เรารู้จักและได้ยินกันจนคุ้นหูแล้วนะคะ เรายังมีคำกล่าวลาแบบอื่นๆมาให้เลือกใช้ เพื่อให้เกิดความหลากหลาย ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ แต่อย่าลืมคำนึงถึงความถูกต้องและความเหมาะสมด้วยนะคะ
Useful expressions. See you later.
แล้วพบกันครับ
Goodbye.
ลาก่อนครับ
See you again.
แล้วพบกันอีกนะครับ
See you soon.
เดี๋ยวพบกันอีกเร็วๆนี้นะครับ
So long. Take care.
ลาก่อนครับ ดูแลตัวเองด้วย
See you next time.
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ
See you tomorrow.
แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับ
Good night.
ราตรีสวัสดิ์ครับ
I must be going.
ผมต้องไปแล้วครับ
I have to go now.
ผมต้องไปแล้วครับ
Take care of yourself.
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
Say hello to Jane for me.
ฝากความคิดถึงถึงเจนด้วยนะครับ
Please give my regards to your mother.
ฝากความคิดถึงถึงคุณแม่คุณด้วยนะครับ
Good luck to you.
ขอให้โชคดีนะครับ
Have a good time.
ขอให้สนุกนะครับ
Have a nice day.
ขอให้สนุกนะครับ
Have a nice trip.
ขอให้สนุกกับการเดินทางนะครับ
Bon voyage.
ขอให้โชคดีในการเดินทางนะครับ
Conversation. I must go now. See you again.
Good luck to you.
You too.
เราลองมาฟังกันอีกครั้งค่ะ
I must go now. See you again.
ผมต้องไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ
Good luck to you.
ขอให้โชคดีค่ะ
You too.
คุณก็เช่นกันครับ
Vocabulary.
คำศัพท์น่ารู้ในบทนี้มีอะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ
Again.
อีกครั้ง
Good luck.
โชคดี
Have to.
ต้อง
Later.
ภายหลัง
Next time.
คราวหน้า เวลาหน้า
See.
เห็น พบ
Soon.
ในไม่ช้า ในเร็วๆนี้
Tomorrow.
พรุ่งนี้
Regard.
ความปรารถนาดี
Trip.
การท่องเที่ยว การเดินทาง
Yourself.
ตัวเอง
Nice.
ดี